เรา ว่าอย่างนี้ให้เราไปนั่งเล่นคนเดียว
แต่ตะกร้อนี่นาเรียนเติ้งได้นะ
ไอ้เดิมนะ
ความชั่วเติ้งชั่วกว่า0-0ครับ เติงเปิดหัว แกบไหลเข้ามา เตะไม่ข้ามครับเติง
เตะกับยาวติ๊กก็เตะที่ไหนเขายก3 ลูก
1-0ครับ เอาล้นมาครับเบลเปิด ต้นไหลเข้าไปครับ เอาเหยียบดีครับเบลครับ
3-2ลอง3-2ลอง3-2ลอง
2-0ครับต้นแฟลต3ได้เสิร์ฟครับ
อาจารย์จะโอนมาหรือเปล่า ตรงสวัสดิ์บ่
เติมเปิดหัวแกบยกเข้ามา
มันเที่ยงคืนเงินบ่ดิ
เอาเขี่ยยังอยู่ครับเอาแก้ไขครับ เอาเขี่ยติดเกี่ยวครับในพานยกเข้าไปสวยครับ เบลเตะดีครับตรงนี้ครับขึ้นนำ3-0ครับ
3-2ลอง200 3-2ต่อ3-2ต่อ
ก็ไปเดินขานออกแล้วโอ้ยมานั่งเฝ้าด้วยขวดเบียร์
พี่เอาบ่ล่ะ3-2ผมได้200นะ
ครับ3-0ครับ ต้นได้เสิร์ฟครับ เก็บไหลเข้ามาครับเติงเตะไม่ข้ามครับขึ้นนำ4-0ครับอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับกับเติงไทยสมิธครับ โอ้โหครับยกสวยๆ3ลูกนะครับเตะเสียหมดทุกลูกเลยนะครับ
มันยอดขึ้นขึ้น
4-0ครับต้นแฟลต3ได้เสิร์ฟครับ เอายอดไม่ข้ามครับ เอาครับยังจะตั้งหลักได้หรือเปล่าครับเติงไทยสมิธครับ0-4ครับ เอาต้นไหลเข้าไปครับ เอายังอยู่ครับเติงครับล้นมาครับ ต้นไหลเข้าไปครับ เบลเตะดีครับตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ได้ใจไม่ได้นะครับถ้าได้ใจครับเตะไม่เสียนะครับฝั่งนี้ครับ
เขาสามารถโอนได้วะ
ครับ น้องบางฉลงครับในบ้านแข็งมากนะครับนอกบ้านตัวใครตัวมันนะครับ ทีมงาน มาทั้งตึกนะครับ เพื่อจะมาเอาครับติดเกี่ยวครับ เอาครับฟาวครับเบลครับ0-4ครับแกบไทยสมิธได้เสิร์ฟครับ เบลเปิด ต้นไหลเข้าไปครับ
กำลังเงินก็ขึ้นนี่
ไง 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 เจ้าเงี้ยวแล้วเจ้ายกเก้าอี้ออกเนี่ย
หลังเที่ยงคืน
เอาไปไกลๆเอาไปไกลๆเอาไปไกลๆเลยเอาไปถึงมานั่ง
เที่ยงคืนที่7
กาวนั่งกาวนั่ง เอามาไว้นี่มันบังเอามายังไงคนเอาไปมันบัง
ไอ้2 2 2 ลอง200 บาท
ซ้ำบอล
2 2 2 2 ลอง2 ลอง
2-4ครับแกบไทยสมิธได้เสิร์ฟครับเอามาแล้วครับเติ่งไทยสมิธครับตามมาติดๆแล้วครับ เอาไหลเข้าไป เตะดีครับเบลครับ ราคา2มีวะ2มาอีก2มา
2 ลอง2 ลอง
4-2ครับ ต้นแฟลต3ได้เสิร์ฟครับ เติ่งเปิดหัว แกบไหลเข้ามาครับ3-2กันหนาลงเดี๋ยวกันมาอีกแต้มหนึ่งลง3-2เด้อ
ตัวมี3-2
ขันมาอีกแต้มหนึ่ง ต้นไหลเข้าไปครับ ครับเกี่ยวไม่ติดครับ เติมอาจจะคมกว่า4-2ครับต้นแฟลต3ได้เสิร์ฟครับ เอาแกเปิดหัว เอายกเข้ามาครับ เอาครับเตะดีครับเตะไทยสมิธครับ น้องเลยป่ะ
2-4
2-4ครับ แกบเสิร์ฟครับเบลเปิด ต้นไหลเข้าไป เบลเตะครับเอา2
3-2 ลง3-2 ลง
5-4กับลอง
3-2 ลง400 บาท3-2 ลง400 บาท พี่แม็กเพื่อด้วย
เออ หาซีลองไหม มาเติงมาเติง
เพียงเพียงเพียง โอ้นึกว่าต่อ
ครับเซบอครับ นี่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 บงนี่
ไม่เห็นมืออย่างนี้ไง
เอาลองเลยนี่นี่บงนี่มันต่อนี่
32ลอง400 บาท
เอาต้นเสิร์ฟครับ เติงเปิด แกบยกเข้าไป มาเติงมาเติง
54ลอง54ลอง54ลอง พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็ก
เอามา400นี่
พี่แม็กก่อน400 54ลอง54ลอง
มันจะนั่งอยู่ที่นี่ยังบ่ได้เลย
32ลอง32ลอง
เหมือนผู้ขาย
พี่พี่พี่ลอง400 400
มาสอง 3-4ครับ แกเสิร์ฟเบลเปิดหัว
เออ800ครับผม
ครับไม่ข้ามครับ
จ้าจ้า รู้เรื่อง มันเล่นแพ้เดียวมันจำไม่ยากหรอก
3-4ครับ แกบไทยสมิธได้เสิร์ฟครับ เอาเบลเปิดหัว เอาไหลเข้าหัวครับเตะไม่ข้ามครับเบลครับไอตีเสมอเป็น4-4ครับ
เอาบอกน้องว่าได้เยี่ยมใส่4-0เนี่ยเขาลอง2-1ลอง1-1
ยังมาเติงมาเติง ครับมาแล้วครับเติงไทยสมิธครับ4-4ครับ แกบได้เสิร์ฟครับ เบลเปิดหัว คนไหลเข้าไปครับ เอาเหยียบดีครับเบลครับ แมน4-4ครับต้นแฟลต3ได้เสิร์ฟครับ เอาเตะเปิดหัว แกบยกสวยครับ เอาครับติดเกี่ยวครับไหลเข้าไปครับ เตะดีครับเบลครับ
เกี่ยวขาไปเจ้าก็เกี่ยวได้ไหมมันยังไม่ต้องเสิร์ฟ
เอ้า
5-4ครับ เอาเติมแปดครับแกบยกเข้ามา ติดเกี่ยวครับไหลเข้าไปครับ โอ้โหครับเตะดีครับนี่ครับ เตะเบาไปหน่อยนะครับเติงไทยสมิธครับติดเกี่ยว2 เม็ดเลยครับ
เอาเบลไปพุ่นจ้อย
ทางไหนเนี่ย เราอย่างว่าเนี่ยเราเนี่ยนะเขาที่ไหนเนี่ยเล่นห้องเล่นแค่เบียร์ห้อง
บ่เขาทายของเขาอยู่
แกะเลยแกะเลยแกะ
นักกีฬาพร้อม8-4
8-4ครับ ครับบอกครับลูกนี้ครับ
4-8
4-8ครับ เดี๋ยวเปิดหัว ต้นไหลเข้ามา
ฟ้ามีเหลี่ยมเดียวเลยนี่ เราซ้อนสีแก้วคุณชุดแก้ว
8-4
8-4ครับ เด็กเปิดหัว แอบยกเข้าไป เตะดีครับเตะครับ4-8ครับ จับไทยสมิธได้เสิร์ฟครับ เบลเปิด ต้นไหลเข้ามา เตะดีครับเบลวโนชาครับ
8 ต่อ 4
8-4ครับ เติงเปิดหัว หยับไหลเข้าไป เอาติดเกี่ยวครับ ปาดดีครับเบลครับ
น้องขอลงนะ
ไม่ได้หรอกเสียเงินนะครับ มันมีน้ำหนักเลยเอาไป มันมีน้ำหนัก
ต่อ 4
นี่ครับติดเกี่ยวครับ ไม่ได้นะครับจะไปเขี่ยไม่ได้นะเขี่ยไปนายพานเกี่ยวติดหมดนะครับ ลูกนี้ไม่ได้นะครับเติ่งไทยสมิธครับต้องเตะนะครับถึงจะชนะครับ
ต่อ 4
10-4ครับ นะครับล้นครับ
4 4 ต่อ 10
4-10ครับแกบได้เสิร์ฟครับ เดี๋ยวเปิดหัว ต้นไหลเข้ามาอ่ะ
บัวกาวไว้
มาได้เงินทำเสียเงินทำ กำลังได้ทุนขึ้นมาเสียทำ
10 ต่อ 4
10-4ครับ จะเปิดหัว ไหลเข้าไป เตะไม่ข้ามครับเติงครับเป็นเกิดอะไรขึ้นกับเติงไทยสมิธครับ
นักกีฬาแต้มเดียวสี่
สภาพไม่ได้หรือเปล่าครับเติงไทยสมิธครับ
ใจทำไมคิดว่าเกม12
ต่อ 4
10-4ครับ หยอดไม่ข้ามครับต้นเปิดต่อ
รอบหน้าเอาไหมนะ
4 ต่อ 11
4-11ครับ เดี๋ยวเปิดต้นไหลเข้ามา เอาเตะไม่โดนครับลูกนี้ครับ ได้มาเป็น5-11ครับ
ยิงเร็วต้องเป็นที่ไม่เป็นไอ้เติง อันนี้ไอ้เติง
ทายมินนี่นะครับผม5-11ครับ เบลเปิด ต้นไหลเข้ามา เอาติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ
แต้มเดียวเกม 11-5
เอาเติงเปิดหัว แกบยกเข้าไป เอายังเตะล็อกไว้ได้อยู่ครับเติงไทยสมิธครับ
เอา2,000ใหญ่อยู่ ใช่ไม่ใช่แต่ผมอยู่ไม่ดีแล้วผมเสียมัน
เบลเปิดหัว เตะไม่ข้ามครับเบลครับ
นี่ตามจริงเดี๋ยวต้องยี่สี่ มีพีเตอร์เตะ มีอยู่พี่น้องเข้าใจอยู่แต่ว่า ไม่ได้ตกใจเลยแหละเพราะว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวถ้าเมื่อกี้ก็ได้ขึ้นประมาณ1,000 กว่าอยู่อย่างน้อยก็เสียไป ก็ไม่เป็น
เติงเปิดหัว
ใช่
แกบไหลเข้าไป เอายังเขี่ยได้ดีครับเติงไทยสมิธครับ โอ้โหครับไปถึง15แล้วนะครับ พลิกชนะมานะครับหาทางกลับบ้านไม่เจอนะครับ
ผมติดต่อ21ด้วย
7-11
7-11ครับเบลเปิดเอาเปิดไม่ออกครับไหลเข้ามา เอาครับเตะไม่ข้ามครับเอาครับไล่มาเป็น8-11แล้วครับเอาครับ ไปถึง15แล้วนะครับ15แล้วก็10ครับโอ้โหครับ
ติดแค่100เยอะนะไอ้21
พลิกแพ้มานี่ครับโอ้โหครับ
ยอมเสียได้อยู่2,000
เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ โอ้โหครับ
โอ้ยผมไม่ขาดทุนหรอก
8-11นะครับโอ้โหครับ นี่ครับพลิกชนะมานี่ครับโอ้โหครับกินไม่หมดนะครับ เอาครับมาลุ้นกันครับเอากำลังช่วยให้เติง ชนะนะครับ8-11ครับ ครับไหลครับยกเข้ามาครับ เอาอย่างเตะดีครับเบลครับ เอามาดูเกมล็อกของเติงไทยสมิธบ้างครับ ถ้าล็อกไว้ได้มีสิทธิ์นะครับ8-11ครับ ครับล็อกลูกนี้ให้ได้ก่อนครับ11-8ครับ เอาครับเตะล็อกไว้ได้ครับโอ้โหครับเอาครับ ถ้ามาถึง9ถึง10แล้วครับมีเฮนะครับ
8-11
8-11ครับ เบลเปิดหัวไหลหลังครับยกเข้ามา ครับเตะดีครับเบลครับ 11-8ครับ เอาเติงเปิดได้ครับ แกบไหลเข้าไปสวยครับ เอาครับเตะล็อกไม่ได้อีกครับเอาครับยังอยู่ครับเติงไทยสมิธครับ โอ้โหครับ10-15นะครับอยู่ไม่เป็นสุขแล้วนะครับ
8-11
8-11ครับ ครับยอดครับเอาเบลเปิดหัว รถไหลเข้ามา โอ้โหครับยังเตะล็อกไว้ได้เหมือนกันครับเบลครับ เอายอดครับเอาเติงเปิดได้ครับแกบยกสวยครับ เอาครับเตะดีครับเอาครับยังอยู่ครับเติงไทยสมิธครับ เอาครับจะมาอีกสักแต้มไหมครับเติงและแกบไทยสมิธครับ
ต่อ11
8-11ครับ เอาครับเบลเปิดหัวครับ โอ้โหครับยังเขี่ยทันครับ
เจ็ดต่อ8
เอาโยกมาครับเติงเปิดหัวสวย แกบยกเข้าไปครับหาครับลูกนี้ครับเอาเติงจะแก้ไขได้ครับเอาครับเข้าคนครับเอายังยกเข้ามาได้สวยครับ เรียบร้อยครับอย่างนี้ครับโอ้โหครับ
เออ